โตโน่โกอินเตอร์ ทัวร์เพลงลั่นเวทีแต่คำถามเดิมยังอยู่ คิดถึงณิชา โตโน่ ทัวร์คอนเสิร์ตต่างแดน เสียงเพลงยังก้องกังวาน ณิชา ยังอยู่ในใจหรือไม่ แฟนคลับแน่นฮอล ข่าวเด่นวันนี้ บินลัดฟ้าไปสร้างความสุขให้แฟนๆไกลถึงต่างแดน สำหรับนักร้องหนุ่มสุดฮอต โตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ ที่เดินหน้าทัวร์คอนเสิร์ตพบปะแฟนคลับอย่างต่อเนื่องท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ยังคงเป็นที่พูดถึงว่าเจ้าตัวยังคงเดินหน้าง้ออดีตคนเคยรักอย่าง ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวนิชอยู่หรือไม่ งานนี้แฟนๆแห่ชมแน่นฮอลส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่ม รายงานข่าวระบุว่า โตโน่ได้เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศอย่างคึกคัก สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับที่มาชมกันอย่างเนืองแน่น ไม่ว่าจะเป็นการโชว์พลังเสียงร้องเพลงฮิตติดหู หรือการพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับแฟนๆที่มาให้กำลังใจ ร้องเพลงนี้อีกแล้ว ณิชา ยังอยู่ในใจหรือไม่ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆและสื่อมวลชนยังคงจับตามองไม่ห่างคือการที่โตโน่เลือกที่จะร้องเพลงบางเพลงที่เคยมีกระแสเชื่อมโยงกับณิชาอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักความผูกพันหรือแม้แต่เพลงที่มีโมเมนต์พิเศษร่วมกันในอดีตซึ่งการเลือกร้องเพลงเหล่านั้นในแต่ละครั้ง ก็มักจะถูกตีความและตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงมีอะไรที่พิเศษกันอยู่หรือไม่ แม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากปากของโตโน่ถึงกระแสข่าวลือเรื่องการตามง้อณิชาแต่การแสดงออกผ่านบทเพลงและการปรากฏตัวต่อหน้าแฟนๆก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องแฟนคลับบางส่วนก็ยังคงส่งกำลังใจและเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน ขณะที่บางส่วนก็เคารพในการตัดสินใจและเส้นทางชีวิตของทั้งสองคน ความสุขที่มอบให้แฟนๆยังคงเต็มเปี่ยม อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือไม่ว่าสถานะความรักของ โตโน่จะเป็นอย่างไรความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและการมอบความสุขให้กับแฟนคลับผ่านเสียงเพลงก็ยังคงเต็มเปี่ยมและได้รับเสียงตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากแฟนๆทั่วโลกแฟนคลับที่มาชมคอนเสิร์ตต่างชื่นชมในความเป็นกันเองและพลังในการแสดงของนักร้องหนุ่มคนนี้ คุณคิดว่าการที่ศิลปินยังคงร้องเพลงที่มีความหมายพิเศษกับอดีตคนรักจะเป็นการสื่อสารความรู้สึกที่ยังคงมีอยู่หรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแสดงที่แฟนๆชื่นชอบ?